ถ้าสมมุติว่าถ้าถ้าหนอหนอนี้
อ่า
มันออกหนอนี้มาออกหนอนี้มาที่ว่ามันเป็นหนอแก่แล้ว
อ่า
เราเอาออกเลย
เออคือเราจะเอาไว้ไม่ไม่ไม่
อ่าแมวแมวไว้มาก
ไม่เอาไว้มากแล้วเอาลำตูไว้ใช่ไหม
ใช่ลำโตไว้
อ่า ลุงกลมพาชมไผ่คิดถึงไผ่คิดถึงเราวันนี้ลุงกลมมาเยี่ยมสวนพี่สำราญที่เขาสมิงตราด มาดูไผ่แปลงใหม่ไผ่ทั้งหมดเพื่อผลิตต้นพันธุ์ผลิตกิ่งพันธุ์แปลงใหม่อันนี้รู้จักลุงสำราญครับอันนี้ สอบถามกันอีกทีนึงอันนี้โดยประมาณนี้อายุอายุก่อนที่มองเห็นสภาพนี้นี่
เกือบสองปีแล้ว
เกือบเกือบแล้วล่ะ
เกือบเกือบแล้ว
อ๋อแล้วนี่มันหน้าฝนนะใบเต็มเลยเนาะ ใบแน่นใบเขียวครับ
ก็นี่ตัด ตัดต้นเล็กๆออกไปเกือบหมดแล้วเนี่ย
อ๋อนี่คือกิจกรรมก็คือนี่เตรียมพร้อมจะทำแล้วนะ
ใช่ใช่
อ่าอันนี้นี่หน่อที่มันออกมานี่นานหรือยังเช่นสิบวันที่แล้วหรืออะไรหรือมันประปรายออกมาทุ
มันออกมาไม่ไม่พร้อมกันอ่ะ
อ๋อไม่พร้อมกันนะ
บาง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 ต้นก็ตัดยอดไปแล้ว
อ๋อแล้วก็มีหน่อมาอีก
บางหน่อ อ่ะแล้วก็มี
เดี๋ยวนี้โดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยต่อกอนี่ได้สักกี่หน่อเราจะมาดูหน่อยว่าได้สักกี่หน่อบางกอก็ยังไม่โผล่นะ
ใช่บางกอมก็ยังไม่โผล่บางกอมก็โผล่มายังไม่ยังไม่หมดอ่ะ
สองสามสี่อะไรประมาณนี้นะสองสามนะ
ใช่ ใช่สองสาม
นี่ลองดูแล้วหน่ออ้วนนะ หน่ออ้วนมากเลยใกล้ๆสองปีนะ
ใช่เกือบเกือบสองปีแล้ว
เกือบเกือบสองปีระยะปลูกอ่ะอีกทีนึงเผื่อใครไม่ได้ดูเลยเราต้องย้ำอยู่เรื่อยระยะปลูกตรงนี้อ่ะระหว่างนี้เท่าไหร่ครับ
สองเมตรยี่สิบ
ข้างนี้เมตรยี่แต่แต่ระหว่างแถวตรงนี้
สองเมตร
สองเมตรและระหว่าง
และและระหว่างนี้สี่เมตร
สี่เมตรอันนี้เขาเรียกระบบแถวคู่นะเหมือนเหมือนปลูกแถวแถวนี้เขาปลูกอะไรกันบ้างสับปะรดเลือดเลืออะไรสักอย่างที่เป็นแถวคู่นะ
สับปะรดแต่ทีนี้ว่าเขาจะปลูกทีสับปะรดจะทีพวกนี้
อ่าอ่าแต่คล้ายๆลักษณะการปลูกเป็นแบบนี้นะเป็นเป็นแถวอันนี้นะอ่าทั้งหมดนี้จำนวน
เกือบสองพันกอ
เกือบเกือบสองพันกอนะโอ้โหทำกันสนุกเลยเนี่ยทีนี้กิจกรรมต่อจากนี้ที่เห็นใบเยอะๆอย่างนี้จะทำอะไรต่อเนี่ยกิจกรรมหนึ่งนี่เมื่อกี้บอกว่าตัดตัดอะไรนะ
ตัดตัดต้นเล็กๆ
ตัดต้นเล็กๆออกหมดแล้วยังหรือยังมีเหลือบ้าง
ยังยังไม่หมดยังทยอยตัดไปเรื่อยๆนี่เนี่ย
เล็กจะขนาดไหนเนี่ยขอดูหน่อยขอเรียนรู้หน่อยว่าขนาดไหนออก
ถ้า เนี่ย เล็กๆขนาดนี้บางทีก็ตัดออกบางทีก็เอาไว้
อ๋อประมาณนี้นะ
เนี่ยประมาณเนี้ย
ประมาณรุ่น
บางทีก็ใหญ่กว่านี้ ถ้าสมมุติว่าถ้าถ้าหนอหนอนี้
อ่า
มันออกหนอนี้มาออกหนอนี้มาที่ว่ามันเป็นหนอแก่แล้ว
อ่า
เราเอาออกเลย
เออคือเราจะเอาไว้ไม่ไม่ไม่
อ่าแมวแมวไว้มาก
ไม่เอาไว้มากแล้วเอาลำตูไว้ใช่ไหม
ใช่ลำโตไว้
อ่าแต่ว่าที่จะเอาออกคือประมาณที่ผมครับประมาณนะน่าจะใกล้ๆดำจอบนะเล็กกว่าหน่อย
เออเล็กกว่าดำจอบหรือโตกว่าดำจอบก็เอาออกถ้ามัน
ถ้ามีจำนวนเยอะหน่อย
อ่าใช่เนี่ยเนี่ยเนี่ยอย่างอย่างอันเนี้ย
อ่า
อย่างอันเนี้ยถ้าถ้าปีหน้าผมเอาตรงกลางออก เนี่ยเอาเอาสองสองต้นนี้เอาเพราะว่ามันมันออกหนอสองข้างแล้ว
อ๋อ เอาไว้แม่ อ่า
แล้วพอมันมันแก่มันก็คงไม่ออกแล้วล่ะ
อ๋อ เราก็คือจะตัดสาง
อ่าจะตัดออกให้มันให้มันโล่งอ่ะไม่งั้นแล้วมันจะทึบ
ตัด ตัดสางมาเรื่อยๆโล่งๆ ทึบเกินไป อ่าดูครับจะให้ดูระบบน้ำด้วยเมื่อกี้เราไม่ได้เน้นย้ำกันว่าแปลงนี้เขาทำเพื่อทำพันธุ์เลยมีท่อสามนิ้วแล้วก็มีท่อเป็นท่อแขนงนี่หกขุนมั้งเนี่ย
หกขุนหกขุน
หกขุนต่อเข้า เข้าทุกต้น นะครับเข้าทุกต้นนี่กิจกรรมก็มีกระชากยอดแล้วนี่นี่นี่
อ่ามีแล้ว
เรากระชากยอดตลอดนี่นี่นี่เดี๋ยวนี้ดูนี้ นี่อ่าทีนี้จะถามที่นี่ที่นี่อ่าพี่สำราญช่วยอธิบายนิดนึงว่ากิจกรรมหลังจากกระชากยอดแล้วเนี่ย โดยประมาณกี่วันจะแทง
ประมาณเดือนหนึ่งอ่ะ ที่เดือนหนึ่งที่ว่ามัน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 เราเราเราพร้อมที่ว่าจะแต่งจะแต่งแขนงข้างออกได้อ่ะ
จะแทง อ๋อหลังจากกระชากยอดประมาณหนึ่งเดือน
อ่ะฮะประมาณหนึ่งเดือน
หนึ่งเดือนก็แต่งแขนงข้าง
ใช่
ก็คือตัดกิ่งกลางดิ
ใช่
อ่าหนึ่งเดือนตัดกิ่งกลางจากนั้นก็จะมีข้างออกมา และ
ใช่ใช่
ก็หุ้ม
แต่แต่ผมผมผมลองสังเกตดูแล้วถ้ามันแตกขึ้นมาตอนอ่อนๆพร้อมๆกันเนี่ยแต่มีแขนงข้างเล็กๆเนี่ยแล้วก็กิ่งกลางที่ว่ายังไม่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 ยาวอ่ะ
อ่า อ่า
ผมแต่งตอนนั้นเลย
ไปพร้อมกันเลย
คือตอนตอนตอนไอ้กิ่งกลางที่ว่ามันยังไม่ออกกันนะที่มันออกมาสั้นๆอ่ะมันจะอ้วนเพราะว่ามันไม่ต้องเอาไปเลี้ยงของเลี้ยงอันข้างอ่ะ
อ่าอ่า อ่า อ่า อ๋อคือตัดข้างออกใช่ไหมเนี่ย
ใช่เพราะว่าเพราะมันท่านั้นผมก็จะตัดข้างออกเลย
อ๋อไม่รออ่าเอางี้นี่นี่นี่ดูดูดูเหตุการณ์นี้นี้นะโดยประมาณเนี่ยพี่กระชากยอดไปนานนะก็จะได้อย่างนี้ถึงเดือนไหม
ไม่ ก็ประมาณเกือบเกือบเดือนอ่ะ
เกือบเกือบเดือนถึงจะโผล่อย่างนี้นะ
ใช่ใช่
อ่าแล้วแต่จากนั้นปลาเขาจะตัดกิ่งกลางก่อน
นี่ ตอนตอนนี้ผมจะเอาแบบนี้เนี่ยพอมันขึ้นมาได้ยาวสักหน่อยแค่นั้นเนี่ยผมอ่าผมเอาตรงนี้ออกเลย
อ่าอย่างนี้นะ
เอาออกไปก่อนเลย
อ๋อ
และและเดี๋ยวอันนี้จะใหญ่
ไม่รอ อ๋อไม่
เพราะว่าไม่ต้องเลี้ยงข้าง
อ๋อเขาใช้วิธีนี้ ที่นี่ฝนมันดีเนาะนี่ก็จะเป็นแปลงแม่พันธุ์นะครับแม่พันธุ์อายุโดยประมาณใกล้ๆสองปี ถ้าเคยถามกันเจาะใจไปทิ้งแล้วประมาณในใจว่าแปลงนี้ใกล้ๆสองพันนี่สองพัน <coughs> แม่พันธุ์ขนาดนี้คิดว่าจะได้ตุ้มประมาณเท่าไหร่
คิดไปหมื่นเดียวอ่ะตอนที่
เออคิดว่าหมื่นเดียวนะ
คิดไปหมื่นเดียว
คิดเอานะเขาเรียกว่าไม่ไม่เวอร์ไม่วังอะไรก็คิดว่าหมื่นนึงก็น่าจะพอใจนะ ดูอันนี้ทีดีเว้ยคล้ายๆเป็นจระเข้ขบฟันนะเว้ยแต่ว่า สงสัยมันมันแรงมั้งตอนนั้น
มันออกมาตอนแรง
แรงมันเลยฉี่ยิบเลย อ้าวสภาพโดยรวมนะครับ อ่านี่สภาพโดยรวมเดี๋ยวเราจะมาดูเรื่อยๆว่าตอนนี้ที่เรามาถ่ายคลิปนี่อ่าวันนี้วันอะไรนะคุณ
ยี่สิบสาม
ยี่สิบสามพฤษภานะสภาพชื้นมากๆเลยที่นี่ฝนตกกี่วันแล้วเนี่ย นานไหมหรือว่าแทบทุกวัน
ตกแทบทุกวันอ่ะ
ที่นี่นะ
เกือบเกือบอาทิตย์แล้วนะเนี่ย
โอ้โหแต่วันนี้ที่เรามาช่วงนี้พอดีมันแห้งพอดีโชคดีนะมีแสงบ้างอะไรบ้างนะ อ่าแล้วกิจกรรมของอย่างอื่นเช่นยางพาราอะไรพวกนี้เขากรีดกันไหมช่วงนี้ช่วงนี้
ก็ถ้าใครถ้าเขาถ้าตรงไหนแรงเขาก็กรีดกันแต่ผมไม่ได้กรีดแล้วตอนนี้หยุด
ปกติ หยุดแล้วนะ
เพราะว่าฝนมันตกมันทำไม่ได้
ทำไม่ได้นะครับอ่าก็จะมีงานของที่ต่อเนื่องออกมาก็คือสวนไผ่นะ แสดงว่าประมาณสามสี่ลำนะได้นี่เนี่ยสามลำสี่ลำนะ แล้วก็มีหน่อออกมาตอนนี้ที่เห็นนะโดยประมาณนะสองสาม
อ่าพอเดสองสาม
โดยประมาณสองสามที่เห็นนะแต่มีฟอบ้างเพราะจังหวะที่มันออกมาแล้วมันแรงมันก็ฟอไปบ้างเนาะแต่อ้วน
ไอ้ที่ฟอไอ้ไอ้ที่ฟอนะมันมันออกมาตั้งตอนแรงนู่น
นะแต่ว่าใหม่ๆนี่อ้วนมากนะ อ้วนบึกเลยเนี่ย อ่าทีนี้เมื่อกี้ยังไม่ได้จ่อใจว่าเรากระชากยอดนี้อ่าเอาไว้กี่กี่กี่ข้ออ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมนับเองแล้วกัน นี่ลองนับสิ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าอันนี้ประมาณเก้าอันนี้ล่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปด เก้าเหมือนกันเก้า
แปด แปดเก้าประมาณแปดเก้านะแสดงว่าประมาณนี้ก็เดี๋ยวก็กระชากยอดได้อีกแล้วเนาะ
เอออันนี้จบได้แล้ว
เกือบเกือบแล้วเดี๋ยวกระชากยอดกันนะแต่ละวันแต่ละวันก็อยู่ในป่ากันนี่นะกระชากยอดมั่งอะไรบ้างไป นะครับอ้าวอันนี้ก็ดูกิจกรรม เราพาพาชมกิจกรรมการทำแม่พันธุ์แปลงไผ่ซางหม่นที่ ตรงนี้เขาเรียกว่าอ่านนทรีทุ่งนนทรีเนาะ
นนทรี
อ่าทุ่งนนทรีตำบลทุ่งนนทรีอำเภอเขาสมิงจังหวัดตราดแปลงพี่สำราญอ่ะพี่สำราญบอกเบอร์หน่อยเผื่อใครอยากเยี่ยมชม
ศูนย์แปดสี่เก้าสองสามสี่แปดเจ็ดหกอีเบอร์นึงก็ศูนย์แปดหนึ่งสองเก้าห้าเจ็ดห้าสามหก
ตอนนี้นอกเหนือจากให้เห็นอย่างนี้แล้วเนี่ยสนใจจะปลูกอ่าไผ่เนี่ยมีกิ่งพันธุ์พร้อมจำหน่ายไหมครับ
มีครับมี
อ่าเรื่องราคายังไงก็หลังใหม่หรือจะไงคุยกันกับทางทางคุณพี่สำราญเองนะครับอ่าขอบคุณเจ๊แมวกับพี่สำราญนะครับ
ก็เดี๋ยวมาคุยกันอ่ะ
ไป ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดกระดิ่งฝากกดติดตามด้วยครับขอบพระคุณครับในการติดตามครับ